รอก RYOKO DELICA เป็นลูกปืนสแตนเลส7+1 จะมีซีลกันน้ำในจุดสำคัญของรอกตัวขายึดรอกเนี่ยเป็นอลูเลยนะฮะทั้งชิ้นเลยนะฮะเป็นอลูมีผ้าเบรกคาร์บอน3แผ่นจะเรียงกันแบบนี้เขาจะมีตัวจับแกนยึด2ฝั่งเพื่อดึงสไลด์ขึ้นลงทั้งสองฝั่งในท้องตลาดทั่วไปไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับ รอกสปินลูกปืนสแตนเลสหนึ่งเดียวในตลาดอยู่นี่แล้วครับรอก RYOKO DELICA มีตั้งแต่เบอร์ 2,000 4,000 และก็ 6,000 นะฮะมีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันจุดเด่นมันเลยนะฮะสีสันสวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาดูรอกกันเลยนะครับตัวที่หยิบนี่นะครับเห็นไหมแค่กล่องก็หรูหราอลังการสวยงามนะครับที่ผมหยิบมานี่นะครับคือเบอร์ 4,000 นะครับมีถุงแถมนะครับอยู่ในกล่องด้วยนะครับตัวนี้แขนหมุนจะเป็นแขนเกลียวเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับไม่มีการปรับงอได้หรืออะไรได้เพื่อลดการอัดปลาไม่ให้ขาหมุนคอนนะครับตัวนี้หมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นแขนเกลียวเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นะครับตัวนี้หมุนเข้าไปเลยนะฮะเกลียวลึกมากนะครับออกแบบมารูปลักษณ์สวยงามมากนะครับอันนี้ก็คือใหม่ล่าสุด 2024 เลยนะครับมีลายกาดเหมือนกันเห็นไหมครับลายกาดตัวนี้ของรอกตัวนี้จะมีเฉพาะเบอร์ 2,000 กับ 4,000 ส่วนเบอร์ 6,000 เนี่ยลายกาดเนี่ยจะซ่อนไว้ที่โรเตอร์เพราะว่าถ้าลายกาดมาอยู่ข้างนอกแล้วมันจะเทอะทะใหญ่โตเขาจะซ่อนลายกาดไว้อยู่ในโรเตอร์ในท้องตลาดทั่วไปไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะแขนฟ้านนะครับตัวโครงลวดนี่ใหญ่กว่ารอกธรรมดาทั่วไปนะฮะที่มีอยู่ในท้องตลาดผมบอกได้เลยฮะระบบสปริงนะฮะแขนฟ้านเป็นระบบโช้คนะฮะเข้ามีระบบตัวล็อกเลยนะฮะ
ได้ยินว่ารอกตัวนี้นะครับขายึดรอกนี่เป็นอลูมิเนียมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยตัวโครงทั้งอันตัวนี้เลยนะครับตัวขายึดรอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักไม่หนักมากแต่ทำให้แข็งแกร่งเพราะกระโหลกโรเตอร์ค่อนข้างใหญ่เขาเลยต้องทำโครงขาให้แข็งแรงขึ้นลื่นมากนะครับเนี่ยผมหมุนให้ดูแขนหมุนนะฮะทุกตัวไม่ว่าเบอร์ 2,000 4,000 6,000 knob จะเป็นยางนะฮะเป็นยางจับแบนจับกระชับอย่างนี้เลยนะฮะเวลาอัดปลาจะไม่มีการขาคอนงอกแงกงอกแงกเลยนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับตัวนี้
ผ้าเบรกของรอกตัวนี้นี่เป็นคาร์บอนใช่ไหมครับช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
เป็นผ้าเบรกคาร์บอน3ชั้นเลยนะฮะในเบอร์ 2,000 กับ 4,000 กำลังเบรกอยู่ที่ 12 กิโลส่วนเบอร์ 6,000 กำลังเบรกอยู่ที่ 16 กิโล
ลูกปืนของรอกตัวนี้เป็นไงบ้างครับที่ให้มา
ตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนสแตนเลส7+1 ฟังไม่ผิดนะครับ7+1 กันน้ำเค็มเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมครับจะมีซีลกันน้ำในจุดสำคัญของรอกนะครับก็จะมี2ด้านของแขนหมุนนะฮะของขาหมุนที่เป็นเกลียวนะฮะทั้ง2ด้านเลยนะฮะจะมีซีลรองรับนะครับฝาเบรกนะครับ ฝาเบรกตัวนี้ก็จะมีซีลนะฮะสีดำๆนี้เป็นรองรับแล้วที่โรเตอร์ที่เห็นสีแดงๆนี้ก็จะเป็นซีลรองรับอีกจุดหนึ่งนะครับทำให้รอกตัวนี้สามารถไปตกทะเลสบายๆและด้วยระบบเสียงตัวนี้เป็นระบบเสียงโช้คเฟืองกรีดเสียงนะฮะเป็นรุ่นใหม่ดังกังวานนะฮะเนี่ยฮะ ดังกังวานมากเห็นไหมฮะ ผมขอบอกเลยนะครับรอกตัวนี้ในราคาพันต้นๆได้ลูกปืนสแตนเลสได้ดีไซน์ที่สวยงามแล้วได้แบรนด์ RYOKO ผมว่าสุดคุ้มเห็นภายนอกเนี่ยฮะดีไซน์สวยงามขนาดนี้ดูแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับอดใจไม่ได้ที่จะต้องผ่าดูภายในเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกับผมเลยนะครับข้างนอกสวยงามขนาดนี้ข้างในจะเป็นยังไงรอก RYOKO DELICA นะครับตัวนี้ผมจะมาผ่าเบอร์ 4,000 ให้ดูนะครับเปิดมาเจอขาหมุนเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวเลยนะฮะไม่มีข้อต่อตรงนี้นะฮะมันจะทำให้แข็งแรงนอบจับนะครับจะเป็นยางนะครับตรงตัวทีนะฮะจับกระชับเลยนะครับตัวนี้ครับตัวรอกนะครับสีสันสวยงามออกแบบการดีไซน์การเจาะโรเตอร์เจาะ spool ออกมาได้สวยงามนะครับแถมมีถุงแถมนะครับนี่ถุงแถมเป็นกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับหนาในกล่องเลยนะครับโอเค มาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับโอเคแขนกว้างลวดโครงนี่ใหญ่มากสปริงนะฮะเป็นระบบโช้คนะฮะเข้าระบบล็อกได้เลยนะฮะตัวนี้ spool เจาะรูนะฮะดีไซน์สวยนะครับเสียงเป็นระบบโช้คฝาเบรกมีระบบติ๊กเสียงป้องกันการคายของเบรกนะครับ ถอดมาเห็นไหมฮะหรูหราอลังการเฟืองกรีดเสียงระบบใหม่นะครับนี่อยู่นี่ทำให้เสียงดังกังวานนะฮะแล้วก็ตัวล็อกจะเป็นโลหะเลยนะฮะตัวล็อกสายเอ็นตัวที่ผมจับนี่เบอร์ 4,000 นะฮะเห็นไหมฮะจะมีโครงนี่เขาเรียกลายกาบนะฮะจะมีเฉพาะในเบอร์ 2,000 กับ 4,000 เท่านั้นที่เป็นลายกาบส่วนเบอร์ 6,000 นะฮะจะซ่อนอยู่ในโรเตอร์เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูเบอร์ 6,000 หน่อย นี่คือเบอร์ 6,000 เห็นไหมฮะใหญ่กว่าเบอร์ 4,000 ลายกาบนะฮะของเบอร์ 6,000 นี่เขาจะทำนี่อยู่ที่โรเตอร์เห็นไหมฮะเป็นลายกาบนะฮะทำป้านขึ้นมาทำไมลายกาบกันอะไรก็กันสายเนี่ยฮะไม่เข้าไปพันอยู่ในแกน spool นะฮะถ้าเบอร์ 6,000 เขามาทำอยู่โครงนอกมันจะดูเทอะทะเพราะรอกค่อนข้างใหญ่ เรามาชมกันเลยนะครับตัวนี้จะมีลูกปืนอยู่ที่แกนสแตนเลสเลยนะฮะนี่แกนจะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะฮะหนึ่งลูกล็อกด้วยลวดนะฮะลวดกันอยู่นี้จะมีลวดกันลูกปืนนะฮะเราต้องเอาลวดตัวนี้ออกมาก่อนค่อนข้างแน่นนะฮะลวดกันตัวนี้ นี่ฮะนะฮะเป็นลวดกันอยู่ ครับนี่ฮะจะมีลูกปืนแล้วก็บูทรองนะฮะแล้วก็แหวนรองด้านหลังนะฮะเปิดมาปุ๊บเห็นแล้วครับมีซีลตรงสีแดงๆนี่เป็นซีลกันน้ำเข้านะครับนี่เห็นสีแดงๆนี้ซีลกันน้ำนะฮะโอเคเปิดมา ปุ๊บ ครับเปิดโรเตอร์มาปั๊บจะมีหุ้มด้วยปลอกพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะฮะหุ้มลูกปืนทางเดียวอยู่ฮะเปิดมาจะเห็นเลยเนี่ยลูกปืนทางเดียวแล้วก็มีลูกปืนแกนอยู่หนึ่งลูกนะครับจะมีสปริงเปิดปิดดันนะฮะดันระบบล็อกลูกปืนนะครับ ที่เป็นแกนทองเหลืองเนี่ยคือ priming gear ของรอกสปินนะฮะเปิดมาฮะ ครับจะมีลูกปืนหุ้มอยู่หนึ่งลูกนะฮะนี่ลูกปืนนะครับจะเห็นลูกปืนทางเดียวอยู่ข้างในเลยนะครับหนึ่งลูกเรามาเริ่มถอดจากห้องเครื่องก่อนเริ่มจากฝาเป็นฝากันฝุ่นนะฮะฝาตัวนี้ธรรมดาเป็นพลาสติกแต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเลยนะฮะเขาออกแบบมาดีนะฮะแล้วก็มีกันกระแทกอยู่ด้านหลังนี้จะเป็นชุบโครเมียมเลยนะดูสวยดูอลังการ โอเคถอดออกมาเรียบร้อยนะฮะ งัดฝามาดูคุณจะเห็นสีแดงๆอยู่ข้างในนี้นะฮะเดี๋ยวผมงัดให้ดู นี่คือซีลกันตรงเฟืองนะฮะห้องเครื่องตรงเฟืองข้างในนะครับ ถอดมาให้ดูเปิดมาปั๊บ นะครับจะเจอเฟืองเลยนะฮะแล้วอีกด้านหนึ่งจะมีซีลเห็นไหมฮะสีแดงๆกันที่เฟืองทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยจุดไฮไลท์ก่อนนะครับไฮไลท์คือตัวนี้ครับตัวโครงนะฮะโครงที่ยึดกับขารอก เห็นไหมครับเป็นอลูเลยนะฮะทั้งชิ้นเลยนะฮะเป็นอลูทำให้รอกตัวนี้แข็งแกร่งแล้วก็ฝาปิดตรงห้องเครื่องนะฮะเขาไม่ได้ยึดน็อตด้านนอกนะฮะเขายึดด้านในทั้งสองฝั่งมีน็อต3ตัวยึดฝาอย่างนี้ไม่มีการตกหายแน่ครับ พอเรามาดูห้องเครื่องตรงเฟืองล่ะเห็นไหมฮะเกลียวของเฟืองเนี่ยเป็นสแตนเลสเลยฮะเท่านั้นไม่พอตัวจับแกนนะฮะจะเป็นสแตนเลสเลยนี่ครับมันทำให้แข็งแกร่งและอัดปลาใหญ่ได้เป็นแกนสแตนเลสเลยนะฮะนี่ครับ จุดของรอกตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยเขาล็อกเลยนะฮะสองจุดใหญ่อยู่ในตัวเฟืองเลยนะฮะเขาจะมีตัวจับแกนยึดสองฝั่งจะยึดด้วยลวดนะฮะเพื่อดึงสไลด์ขึ้นลงทั้งสองฝั่งทำให้การอัดปลาเนี่ย smooth ขึ้นแข็งแรงขึ้นเห็นไหมฮะจะยึดทั้งลวดทั้งสองฝั่งไว้เลยครับซีลจะอยู่ข้างในฮะเดี๋ยวผมดันออกมาให้ดู นี่ซีลกันน้ำตรงเฟืองนะฮะสองฝั่งแล้วก็ตัวยึดแกนนะฮะเท่านั้นไม่พอนะฮะจุดเด่นของรอกตัวนี้ในเฟือง priming gear เนี่ยธรรมดาเนี่ยจะมีล็อกลูกปืน แล้วข้างละตัวนี้ก็สอดเข้ามาเหมือนเป็นเหมือนบูทนะฮะเหมือนบูทในโครงสร้างของ body แต่ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาดีคือเขาเพิ่มลูกปืนด้านในอีกหนึ่งลูกนะครับผมจะถอดลูกปืนทางเดียวออกมาก่อนเขาจะซ่อนอยู่ในนี้นี่คือลูกปืนทางเดียวนะฮะ นี่ครับจะซ่อนอยู่ในนี้นะฮะเป็นลูกปืนในการที่ใส่รอกที่มีลูกปืนที่เฟือง priming gear ถ้าเทียบเป็นรอกหยดน้ำเขาก็เรียกว่าระบบ X-Clip นะฮะในพวกรอกของตระกูลชิมาโน่ในพวกหยดน้ำนะฮะแต่เนี่ยเขามาใส่ในสปินนะฮะเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความ smooth ของรอกนะฮะผมงัดออกให้ดูจะมีลูกปืนนะครับซ่อนอยู่ในนี้หนึ่งลูกเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ลูกปืนกันนะฮะว่ามันมีตรงไหนบ้างเฟืองก็ใหญ่โตแข็งแรงนะฮะตัวนี้ดูซี่เฟืองฮะของรอกนี่แค่เบอร์ 4,000 นะฮะถ้า 6,000 เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใหญ่โตอลังการมากอ้าวเรามาดู ตรง roller ก่อนเลย roller ก็ต้องมีลูกปืนนะฮะธรรมดาแขนกว้างนี่ roller ใหญ่มากใหญ่กว่ารอกทั่วๆไปนะฮะครับจะไม่เห็นลูกปืนนะฮะอยู่ข้างในนะฮะหนึ่งลูก แล้วก็มีบูทรองอีก1ตัวนะครับมีลูกปืน1ลูกรอกตัวนี้เป็นสปริงโชคหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับเห็นไหมฮะ เป็นสปริงโชคนะครับ ตัวแขนกว้างหน้ารอกนะครับโอเคเราถอดมาละต่อไปมาดูกันที่ spool ว่าที่คุยว่าผ้าเบรกเป็นคาร์บอนจริงไหมเรามาดูกันเลยนะครับว่าผ้าเบรกคาร์บอนจริงไหม นี่นะครับมีผ้าเบรกคาร์บอนทั้งหมดนะฮะ3แผ่นจะเรียงกันแบบนี้แผ่นกลางธรรมดาแผ่นกลางเขาจะมีเดือยแค่2ตัวแต่ตอนนี้เขาทำออกมาเป็น4แฉกเลยฮะเพื่อยึดโครงในการอัดปลาทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับเอาเรามาดูซีลกันน้ำนะฮะก็คืออยู่ในสองข้างของเฟืองหลักอยู่ที่โรเตอร์ตรงน็อตนะฮะอีก1ตัวและอีก1ตัวอยู่ที่ฝาเบรกนะครับฝาเบรกจะมีซีลแต่เป็นสีดำนะฮะอีก1ตัวนี่นะฮะ โอเคเรามาไล่ลูกปืนดูทั้งหมดกี่ลูกนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูจะมีลูกปืน1ลูกนะฮะ2ลูก นะฮะ3ลูก4ลูก5ลูก6ลูกนะครับอีกลูกอยู่ตรงไหนอีกลูกอยู่ที่นี่ครับเพราะได้มีการโรงงานได้มีการผ่าให้ดูแล้วนะฮะอีกลูกหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นบูทนะฮะด้านนี้จะมีฝังลูกปืนอยู่ในนี้อีก1ลูกขาหมุนแต่เนื่องจากขาหมุนอันนี้มันถอดไม่ได้ขาหมุนยึดตายผมก็เลยไม่ได้ผ่าให้ดูแจ้งให้บริษัทเขาผ่าให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอ๋อมีลูกปืนจริงก็จะเป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็7นะฮะเป็น7ลูกบวกด้วยลูกปืนทางเดียวก็เป็น7บวก1สมบูรณ์มากนะครับหลังจากที่ผมได้ผ่าดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกผมถือว่าเกินคุ้มนะครับด้วยความแข็งแรงเฟืองเฟิงต่างๆให้ลูกปืนมาถึง7บวก1แกนสแตนเลสนะครับฟิล์มเกียร์ให้ระบบ X-Clip มานะฮะประคองด้วยลูกปืนหัวท้ายเท่านั้นไม่พอนะฮะข้อที่สำคัญนะฮะ ขายึดรอกเป็นโลหะอลลอยเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับที่ผมผ่ามานี้ในท้องตลาดในราคาพันต้นๆไม่มีแน่นอนนะครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับรอกเดซิก้าของ RYOKO ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแต่อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับติดตาม Youlovefishing ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมเฮียคองลาไปก่อนครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ